อู้ขาเหลืองมาแล้วครับขาเหลืองมาแล้ว
เบ้ย
เอาดีๆเด้อ
มันสุกไปวะ
ดูวะ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพี่หมู่ เดอะสตาร์บ้านนอกครับไอคิวคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้นะฮะพี่หมู่มีเมนูมานำเสนอนะครับพามาเฮ็ด ไก่อบปิ๊บครับพี่น้องครับไก่อบปิ๊บแต่ว่าสูตรแบบว่าสูตรดังใน TikTok นะพี่น้องนะครับมื้อนี้ นี่ครับไอคิวครับพี่น้องครับ ไอคิวเป็นคนดังครับมื้อนี้ครับเป็นคนดังครับนี่
ดังครับพี่น้องดังครับ ดังอยู่เบิดปี
<laughs> ดังอยู่หมดปีสั่นครับไอคิวครับตอนนี้กำลังก่อไฟอยู่ครับดังไฟอยู่ครับพี่น้องครับ ภาษากลางอะก่อไฟเนาะนะครับ นี่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวให้คิวดังไฟจักหน่อยก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่หมู่ก็จะพาไปสู่ขั้นตอนเลยครับ เอาแล้วครับพี่น้องครับนี่ มื้อนี้ อยู่สองคนกับไอคิวครับไอคิวได้เป็นตากล้องพร้อมมื้อนี้ <laughs> เอาครับพี่น้องนี่ เขาต้องตำเครื่องก่อนนะครับพี่หมู่สิมาก่อนนี่ ตำเครื่องก็สิมีอัน กระเทียมกับตะไคร้ใส่ไปก่อนครับ ตำให้ละเอียดเลยครับพี่น้องครับเพราะว่ามันสิได้หมักใส่ไก่นะ ละเอียดได้ที่แล้วครับพี่น้องครับนี่ บานนี่ ไอ้นี่เนาะเครื่องปรุงพี่หมู่ครับนี่ มันสิมี ซอสหอย รสดีปรุงรสครับแล้วก็ผงชูรสนะครับ น้ำตาลน้อยนึงนะครับเอาใส่นี่ไป โอ้หอมขนาดครับพี่น้องครับ นี่ ขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับนี่ ของแท้ครับ น้ำผึ้งเดือนหาสั่นว่า ใส่น้ำผึ้งให้มันหอมมีความหอมจังหน่อยครับ จากช้อนหนึ่งพอดีครับพี่น้อง จากเทือกเขาภูผายาสั่นว่า <laughs> น้ำผึ้งเดือนหาครับเอาให้มันเข้ากันครับพี่น้องครับ วันนี้ก็สิมาทาใส่ไก่นี่นะพี่น้องนี่ พี่หมู่ล้างไก่มาเรียบร้อยแล้วครับนี่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว พี่หมู่ขออนุญาตใส่มือเลยครับนี่ สิใส่มือทาเลยเนาะ เอาเข้ากันแล้วบัดนี้ ขั้นตอนแรกต้องใส่ข้างในก่อนครับ ยัดใส่ในนี่ก่อน ทาไปก่อนครับยัดเข้าไปเลย จะได้มีความหอมครับ เอ้ยมีกลิ่นหอมน้ำผึ้งจังหน่อยครับพี่น้องครับ ให้ทั่วตัว หลังจากค้าแล้วเขาก็ มักไว้จัก2 อาทิตย์ครับพี่น้องครับ <laughs> พี่หมู่เอาเหรียญซื้อครับเอาจัก มักไว้จักน้อยหนึ่ง จัก5 นาทีก็ได้เนาะถ่าทานเขาเดือดมื้อนี้เขาสิเฮ็ดแบบว่าบ่แม่นว่าอบฟางนี่ครับพี่น้องอบคืออบฟางแหละแต่ว่าสิใส่แบบว่าใส่ถ่านครับใส่เตานี่แล้วก็เอาปี๊บอบเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้องครับเทื่อแรกกันพี่หมู่ก็ได้ เอาครับพี่น้องครับนี่ มาก็ได้จักหน่อยนึงแล้ววันนี้ พี่หมู่ก็สิเอานี่ตั้งเทิงนี่ครับนี่ ขวดนี้ใส่น้ำต้องเต็มนะครับนี่ คันใส่น้ำบ่เต็มนี่แตกครับพี่น้องครับขวดหรือความหอมเนาะ แต่เดี๋ยวมาใส่เทิงนี้ครับ เดี๋ยว ต้องใส่น้ำในนี่พร้อมครับพี่น้อง น้ำในนี่เนาะ พี่หมู่เอาใบตะไคร้ใส่พร้อมให้มันหอม นะครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องมานี่ ไก่เฮาก็ขึ้นเลย เสียบไป บางว่าคือสิบ่ล่มเนาะครับพี่น้อง โอ้ตีนไก่คือจุ่มน้ำเฮ้ย เอาบ่เป็นหยังเนาะ ตั้งเลยครับ อุ่นอินอุ่นอินจังหน่อย ความลงบ่ได้กินครับพี่น้องครับไอ้คิ้วดิ
ไม่
<laughs>
ความยังไงนะ
ยืนนึงน้ำลายนะครับ เอากับปี๊บมุ้มครับอันนี้น้องเฮ็ดคือกันกับโอปี๊บนี่นะครับ เดี๋ยวเทียบเบิ่งก่อนว่าสิเอา ว่ามันสิสูงโพดบ่ฮึ
ได้การบ่
โอ้บ่ถือ พอดีครับพี่น้อง พอดีเป๊ะเลย นี่บานนี่ รอครับบานนี้ รออย่างเดียวเดี๋ยวพี่หมู่เสียว หินใส่ไว้ก่อน ปะทะไก่ขว่ำล่มลงขางสินะครับ หินใส่ไว้ตรงนี้เนาะ โอเคครับพี่น้องบัดนี้ทาครับบัดนี้รอเลยมาลุ้นพร้อมกันสิเป็นยังไงครับไก่อบปี๊บแบบนี้สูตรนี้ใน TikTok เนี่ยโอ้ดังครับพี่น้องครับเห็นหลายพี่หมู่มาลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ไป เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณจัก10 นาทีครับพี่น้องครับ10 กว่านาทีนี่แหละ พี่หมู่เบิ่งก่อนนะครับว่ามันสิเป็นจังไดย่านใหม่ย่านใหม่อย่าว่าได้กินครับ เพราะว่าไฟรู้สึกว่าไฟจะแห้งอยู่เนาะ แต่ว่า ตามที่เบิ่งเขาเจ้าว่ามันสุกยากยากเด้ มาลองเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ
อู้
โอ้ ไก่แล้วว่าครับพี่น้องครับนี่ หมองใหม่ก็มีแล้วบัดนี้ เอ้าคือว่ามันสุกยากแบบใด โอ้ อีกจะประมาณจัก10 นาทีพอดีเนาะ
ครับ
มาเบิ่งถ้าปีใหม่แล้วครับดิ
ใช่ละ
น้ำกระเดือดครับพี่น้องเอาพี่หมู่เอาตะไคร้ใส่ในหั่น เหลืองแล้วเหลืองแล้วไป
โอ้ เอา
ใส่อีกรอบนึงครับพี่น้องครับ อีกประมาณจัก10 นาทีเขาก็มาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวจะใหม่ ถือบ่ เอาครับ กาเลยครับพี่น้องครับ ระหว่างที่รอไก่ครับพี่น้องนี่ ไก่เฮาไก่แล้ว ไอคิวมันกำลังตำ น้ำจิ้มอยู่ น้ำจิ้มสูตรเด็ดสั่นครับ <laughs> เด็ดแท้บ่ไอคิว
เด็ดครับ
ผวนแล้วพริกแดงย่างดีครับ ใส่อย่างแน่น
ใส่กระเทียมกับบักพริกครับ
บ่หลายเนาะครับบ่ยุ่งยากครับ เอาแบบว่าน้ำจิ้มแบบ เด็ดๆครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับนี่ก็ <laughs> ผ่านไปประมาณจาก20 นาทีแล้วนะครับ บัดนี้ไอคิว จัดการมึงรู้ไอคิวเบิ่งเพิ่นเบิ่งว่าสิเป็นจังไดครับ พิสูจน์ทราบนะครับ มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ สิใหม่หรือสิสุกหรือสิแบบใด โอ้ขาเหลืองมาแล้วครับขาเหลืองมาแล้ว
เบ้ย
พี่น้องครับเบิ่งนะครับ ช่วงปีกช่วงยังใหม่เราได้พี่น้อง เฮ้ยเสี่ยวจะจัก3 นาทีบ่ ไอ้จัก3 นาทีบ่
เอาอีก ไปอีกจักหน่อยก็ได้
โอปีจังหน่อยน้อยคิวเนาะ
ครับ
เอาคิวว่าโอปีจังหน่อยครับเอาปีบใส่ครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะครับนี่พี่ผลงานเนาะ <laughs> ไอคิวครับแล้วก็ตำน้ำจิ้มแบบสุดเด็ดครับพี่น้องครับสีออกมาสีแบบดำๆจังหน่อยครับใหม่ๆจังหน่อย <laughs> นี่นะครับแมงวันกับหลายครับพี่น้องครับเอาไอคิวจัดการเฮา เอาก่อนเลย
เอาไหนนะ
ปีก้อนติเหรอ โอ้ปีครับพี่น้องครับแต่แซ่บอยู่ด้วยนี่เดี๋ยวพี่หมู่แกะปีเบิ่งก่อน โอ้เหนียวขนาดพี่น้อง สิได้กินบ่น้องป่านนี้เนาะ สุกบ่เฮ้อ เอ๊ะข้างนอกคือใหม่ข้างในเป็นจะสุกบ่นี่ โอ้เหนียวครับพี่น้องครับ เอาสุกอยู่ตัวละหมองนี้เนาะหมองนี้ออกสีชมพูหน่อยนึงครับพี่น้องครับ นี่ครับน้ำจิ้มพี่หมู่ครับ ไอ้คิ้วต่ำ มาแซ่บๆครับพี่น้องครับ เอาลองมึงก่อน
โอ้ย โอ้
<laughs>
เดี๋ยวยี่เขาตากัน
ผมพูดยังไงครับพี่น้องครับ แต่ว่าหยาบหน่อยนึง แต่ว่ารสชาตินี่ใส่ได้หอมกลิ่นน้ำผึ้งเอาลองมือคิ้ว
แม่นบ่
เอาขาก็ได้
โอ้ ขานี่ดอก
โอ้ เอาจุ่มลงไปเลยโอ้น้ำจิ้มไอ้คิ้วเขาทาตัวนี้
โอ้ ห่อนวะ
ห่อนดิ เอาดีๆเด้อ โอ้
มันสุกไปวะ
ถูกวะ ช่วยข้างนอกใหม่เลยดิ มึงได้เอามีดก่อน ปาดซอย
ปัดปัด
หยาบไหมโอ้
โอ้
โอ้
ห่อนวะ
โอ้ชมจำอย่างดีครับพี่น้อง สุกอยู่ดอก แต่ว่า เป็นไก่เหนียว ก็ได้หยาบ เอาครับพี่น้องนี่
ได้แล้วครับ
บางนึงเอามีดสับมา
<laughs>
ไก่อยากหยาบจังเลยครับ
โอ้โห หยาบใช่ไหม
เอาไอ้คิ้วน้ำจิ้ม เพื่อพี่เพื่อนน้องคำใหญ่ๆด้วย
โอ้ย
เป็นไง
หยาบ
<laughs> หยาบ หยาบครับพี่น้องไก่หยาบแต่ว่าของสุกอยู่ กัดบ่ได้ปะ
บ่เข้าวะ
<laughs>
<laughs> เออลองไหม
ลองมึงดูเอา กัดข้างสะดอกกันไปกัดกระดูกกับพวกเขาแล้วเนาะ อู้
อืม
ขอทาขนาดพี่น้อง ใส่เนาะขานี่ไหม ขาขึ้นใหญ่ดีแท้ หรือว่าได้ซับบ่ เอาดากดีกว่าเว้ย หมูมากดากครับ โอ้ ดากกับแข็งครับพี่น้อง
โอ้ดากดำ
ไม่ครับ ดึงไม่อยากออกครับพี่น้องครับโอ้ยจะมันกินยากอยู่เด้อบัดเนี่ย เหนียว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 โอ้ย เอาพี่น้องขออนุญาตไปซับก่อนครับพี่น้องครับ นี่ละคลิปนี้ก็ไม่เห็นให้พี่น้องเบิ่งครับไก่อบปิ๊บนะครับเอาปิ๊บใส่เทิงเตาบ่ต้องใส่ ใส่ฟางยากเนาะไอ้คิว
<laughs> ครับ
ใส่เตาใช่เดี๋ยวแต่ว่าเราต้องควบคุมไฟหน่อยหนึ่งนี่พี่หมู่ว่าไฟแห้งโพดครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่หมู่ เดอะสตาร์บ้านนอกนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ครับพี่น้องไก่หยาบครับ <laughs> ดีครับไปซับใส่เขียงเจ้าบ่าวก่อนครับ